สวัสดีค่ะได้เวลาของข่าวเด็ดภาคดึกค่ะเกิดเหตุชายชาวเกาหลีใต้อายุ สี่สิบเอ็ด ปี คลุ้มคลั่งตะโกนเอะอะโวยวายอยู่บนระเบียงห้องพักชั้น แปด ภายในคอนโดมิเนียมในซอยบัวขาวพัทยากลางจังหวัดชลบุรีพร้อมทั้งถือมีดปอกผลไม้เดินวนเวียนไปมาอยู่บนระเบียงและโปรยธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทลงมาด้านล่างผู้ก่อเหตุยังขู่จะกระโดดลงมาจากระเบียงหากมีผู้ใดเข้าใกล้จนเจ้าหน้าที่ต้องนำเบาะลงไปกางป้องกันไว้พร้อมทั้งให้ล่ามชาวเกาหลีขึ้นไปเจรจาจนทราบว่าผู้ก่อเหตุเครียดเรื่องที่ถูกแฟนสาวชาวไทยหลอกขอเงินไปเปิดร้านขายของแล้วหนีไปอีกทั้งยังถูกเพื่อนต่อว่ารุนแรงที่โทรศัพท์ไปทวงขอเงินคืนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เจรจาจนผู้ก่อเหตุยอมให้นำตัวไปส่งโรงพยาบาลและได้ประสานให้ญาติของผู้ก่อเหตุมาดูแลป้องกันการก่อเหตุซ้ำอีก เป็นภาพที่มีนักท่องเที่ยวนำโทรศัพท์บันทึกไว้ได้บนภูทับเบิกอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์และนำไปโพสต์ไว้โดยเป็นคลิปที่ระบุว่าแก๊งน้ำไม่อาบเปิดเพลงเสียงดังอีกทั้งช่วงเช้ามีการเร่งเครื่องรถเสียงดังจนทำให้นักท่องเที่ยวสะดุ้งตื่นขณะที่หลังจากนั้นมีหนึ่งในแก๊งทริปน้ำไม่อาบได้โพสต์คลิปยืนอยู่บนเกาะกลางถนนและปฏิเสธเรื่องเร่งเครื่องรถจอดรถเป็นระเบียบชิดซ้ายและในกลุ่มสุภาพทุกคันพร้อมระบุว่ามาทำบุญมากระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์แต่ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มได้ตั้งข้อสงสัยที่ตำรวจสภ.นาเฉลียงมีการตั้งจุดตรวจทริปน้ำไม่อาบแต่ไม่มีการจับกลุ่มเปรียบเทียบปรับทั้งที่รถมีการแต่งเสียงแต่งซิ่งไม่ติดป้ายทะเบียนและไม่มีกระจกมองข้าง พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกลุ่มฮามาสเตรียมที่จะปล่อยตัวประกันชุดที่สามค่ะ กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะพื้นที่ภาคใต้ยังอ่วมจากภาวะฝนตกหนักค่ะที่ตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดน้ำป่าไหลหลากถนนถูกตัดขาดเสาไฟฟ้าโค่นล้มและมีดินไหลในบางจุดเจ้าหน้าที่แจ้งเตือนชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงเชิงเขาให้อพยพไปอยู่ในจุดปลอดภัยส่วนที่จังหวัดพัทลุงมวลน้ำจากภูเขาบรรทัดไหลลงสู่ลำคลองต่างๆเจ้าหน้าที่ประกาศเตือนประชาชนที่อยู่ปลายน้ำให้เตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันระลอกสองในช่วงค่ำวันนี้โดยทหารได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วออกสำรวจพร้อมประเมินสถานการณ์น้ำรวมถึงประสานงานกับผู้นำชุมชนในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือราษฎรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้านสถานการณ์น้ำที่จังหวัดปัตตานีก็ยังคงวิกฤตชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานีและอำเภอหนองจิกเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย คนต้องใช้เรือเป็นยานพาหนะและดำเนินชีวิตท่ามกลางสายน้ำมานาน สี่ วันแล้วซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าภาคใต้ของไทยยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดสัปดาห์นี้ สำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลระบุว่า อิสราเอลได้รับรายชื่อตัวประกันที่จะได้รับการปล่อยตัวออกจากฉนวนกาซาในวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นตามข้อตกลงที่ลงนามกับกลุ่มฮามาส โดยเจ้าหน้าที่ความมั่นคงกำลังตรวจสอบรายชื่อ และได้ส่งข้อมูลไปยังครอบครัวของตัวประกันแล้ว และพลเมืองอเมริกันคาดว่าจะได้รับการปล่อยตัวเป็นครั้งแรกด้วย ขณะที่ทางการอียิปต์ที่เป็นตัวกลางระบุว่ามีรายชื่อชาวอิสราเอล สิบสาม คนและชาวปาเลสไตน์ สามสิบเก้า คนในกำหนดการปล่อยตัวในวันอาทิตย์ รายชื่อตัวประกันดังกล่าวถือเป็นตัวประกันกลุ่มที่สาม นับตั้งแต่การหยุดสู้รบชั่วคราวมีผลเมื่อวันศุกร์ และภายใต้ข้อตกลงดังกล่าวคาดว่าตัวประกันรวมทั้งหมด ห้าสิบ คน จะได้รับการปล่อยตัวในช่วง สี่ วัน อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้กลุ่มฮามาสได้ปล่อยตัวประกันรวมทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน โดยเป็นคนไทย สิบสี่ คน ขณะที่ทางการอิสราเอลก็ได้ปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ เจ็ดสิบแปด คนจากเรือนจำอิสราเอลแล้วเช่นกัน หมดเวลาของข่าวเด็ดภาคดึกแล้วค่ะ กลับมาติดตามข่าวช่วงต่อไปในรายการเช้าข่าวเจ็ดสี เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ